ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมแปรงนะครับ แปรงอันนี้นะครับที่ทานะครับ ทาเคลือบเงานะครับก็เป็นทาสีของเทอร์โบตัวนี้นะครับ
น้ำยาเคลือบ
น้ำยาเคลือบนะครับเป็นน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันนะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆมาดูแปรงนะครับก็จะเห็นเป็นปึกๆนะครับนี่แคะแซะแงะนะครับใช้เสร็จแล้วนะครับเราทาเสร็จแล้วนะครับก็ไปหาป้ายนะครับที่ไหนก็ได้นะครับนี่ครับป้ายไป ให้ในเนี้ยคิดว่าเบาแล้วนะครับผม นะครับแคะแซะแงะก็จะมาบอกวิธีการนะครับผมว่าการที่เราจะล้างแปรงเก็บไว้ใช้นะครับถ้าไม่ล้างนะครับ
ทิ้งอย่างเดียว
ใช่เสียทิ้งเลย แข็งเป๊กเลยนะครับเช้าปุ๊บแข็งเลยใช้ไม่ได้นะครับก็วิธีการทำนะครับก็เห็นนะครับนี่หนืดๆนะครับมาดูใกล้ๆพี่นุ้ยนะครับอันนี้นะครับเป็นผงดินผงฝุ่นนั่นแหละนะครับก็จะเป็นพวกเม็ดทรายอะไรอย่างนี้นะครับนี่ให้เราทำแบบนี้นะครับ ทำเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถามว่า เราจะใช้เราจะนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็ลักษณะนี่ครับผมแน่ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรพี่นุ้ย
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรอ่ะเพื่อทรายหรือขี้ฝุ่นนะครับก็จะทำการไปแยกเส้นแปรงเห็นไหม
ไม่รู้ อ๋อที่มันไม่ให้มันเป็นปึก
ใช่มันจะไม่เป็นปึกเนี่ยเราจะแยกกันนะครับเราก็ตำเข้าไปอีก ตำเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ขี้ฝุ่นนะครับก็จะเข้าไปทำงานอยู่ที่ ในเส้นนี้นะครับเพื่อที่ทำการแยกนะครับ พอแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ ดูว่าจะสวยงามนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ นะครับ ก็ นี่นะครับจะเห็นว่านะครับนี่ตีออกแล้วนะครับเนี่ยแยกกันแล้วพี่นุ้ยเห็นไหม
อ่า
นี่ครับแค่นี้เองไม่ยากนะครับก็ ลักษณะนะครับเป็นแบบนี้
ถ้าบ้านเขาไม่มีอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรขี้ฝุ่น
แบบว่าเป็นทรายเลยอะ
โอ้ ขี้ฝุ่นที่ไหนจะไม่มีแล้วพี่นุ้ยเยอะแยะ
เอาในเมืองในกรุงเทพมันไม่มีขี้ฝุ่นมันมีแต่ปูนนะ
พี่นุ้ยก็ไม่รู้ละก็หาขี้ฝุ่นนั่นแหละ ก็ใช้ฝุ่นจะไปใช้อะไรอ่ะ
เอาทรายได้ไหม
ทรายก็ได้ถ้ามันไม่มี
อืม
แต่ขี้ฝุ่นมันจะดีกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสลัดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันจะพองขึ้นมากับเก่าหน่อยแต่นะครับมันพองขึ้นไปสักหน่อยนึงแต่อย่าลืมนะครับว่ามัน ดูดเอาน้ำมันออกไปด้วยนะครับ ก็นี่ลักษณะแบบนี้แค่นี้นะครับยังไม่จบพี่นุ้ยจะไปไหนนะครับ
นึกว่าเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จนะครับผมก็นี่นะครับ ก็แคะแซะแงะก็จะใส่กระป๋องนี่แหละนะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับนี่แฟบนะครับผมแฟบหรือ
ไม่ใช่ ผงซักฟอก
ผงซักฟอกนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาให้
เดี๋ยวเขาจะหาว่าให้ใช้แต่แฟบอีก
นะครับผมเพราะใช้ผงซักฟอกที่ซักผ้านี่แหละนะครับใส่เข้าไป นี่ประมาณนี้นะครับผม แบบนี้นะครับอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวครัวพี่หนูจะบ่นเอา
เสร็จแล้วเหรอ
ยังนะครับต้องใส่น้ำด้วยนะครับไปมาช่วยขนหน่อย นะครับพี่นุ้ยช่วยขนก็นี่นะครับผมเปิดน้ำนะครับใส่นี่เลยนะครับนี่อย่าใส่เยอะนะครับอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับนี่เวลาใส่เข้าไปแล้วนะครับให้เราทำการนี่ครับอย่างนี้
อ้าวแล้วที่ขี้ดินที่เกาะอ่ะ หลุดหมดเลยเอง
มันก็หลุดดิพี่นุ้ย นี่ไงเราที่เราเอาขี้ดินนั่นก็คือให้มันให้เส้นไอเนี้ย
เส้นแปลง
เส้นแปรงเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับ ก็นี่ไงเราก็เอาผงซักฟอกมาซักเนี่ยนี่ไง เห็นไหมซักผงซักฟอกด้วยก็คือเอาน้ำมันที่แปรงนี้ออกด้วยนะครับ
อ๋อ
แต่นะครับแต่ถ้าเราจะใช้เลยนะครับก็สามารถล้างน้ำเปล่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่แคะแซะแงะไม่รีบนะครับไม่รีบก็จะแช่เอาไว้แบบนี้นะครับผม
อ๋อให้มันขจัดคราบเหรอ
นั่นแหละทิ้งเอาไว้นะครับผมทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอาน้ำใส่เข้าไปอีกนะครับเอาให้ท่วมแปรงนะครับเดี๋ยวไม่ท่วมเดี๋ยวจะเสียหายเกิดการเสียหายขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเร่งด่วนนะครับจะเอาไปใช้ก็สามารถล้างน้ำเปล่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่รีบนะครับ ตัวน้ำมันนะครับที่อยู่ข้างในนะครับทิ้งไว้แบบนี้นะครับก็เวลาเราจะใช้ก็มา ขยี้น้ำใช้ได้เลยนะครับผมเหมือนกันนะครับแคะแซะแงะก็จะทิ้งไว้แบบนี้ เรียบร้อยนะครับผมก็คลิปแบบนี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกันวิธีการล้างแปรงจากสีน้ำมันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบ สีน้ำมันก็ล้างแบบนี้นะครับล้างเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ